คุณพานินีนะคะ ถามว่าถ้าเรายังไม่ได้รู้ลมพร้อมกับอิริยาบถได้โดยอัตโนมัติ เราควรเอามาฝึกมา เราควรเอามาฝึกทำให้เกิดอยู่เรื่อยๆหรือไม่คะ หรือจริงๆไม่ต้องไปบังคับให้มันเกิด แค่รู้ลมไปเรื่อยๆ เห็นนิมิตกายเป็นถุงลมไปเรื่อยๆ แล้วใจจะไปรู้เอง
นั่นแหละ อันนี้แหละคือความเข้าใจที่สำคัญมากนะ อานาปานสติที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย ผมต้อง อาศัยประสบการณ์ของตัวเองเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เป็นสิบสิบปีถึงเข้าใจนะ ว่าทำไมท่าน ถึงต้องย้ำว่าต้องอานาอานาปานสติเท่านั้นนะที่เป็นศูนย์กลางกรรมฐานทั้งปวง ก็เพราะว่าถ้าถ้าคุณทำได้ถูกเนี่ย แล้วมีความก้าวหน้ามีพัฒนาการไปเรื่อยๆจนกระทั่งจิตเป็นสมาธิ นะรู้สึกถึงลมหายใจได้ด้วยความเคยชินเนี่ย มันเข้ามาในกายนี้ได้เองนะกายเนี่ยมันปรากฏเป็นเครื่องรองรับเป็นฐานที่ตั้งของลมหายใจ อยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าเราแค่มีสติ นะรู้ลมหายใจได้ว่ามัน จุดเริ่มต้นเนี่ยที่ผมย้ำว่าเออก่อนที่จะรู้ลมหายใจเรานั่งคอตั้งหลังตรงมันสำคัญที่ตรงนี้เพราะว่า พอนั่งคอตั้งหลังตรงมันรู้สึกถึงอิริยาบถอันเป็นที่ตั้งของลมหายใจนี้ก่อน ไม่ใช่ว่าไปเพ่งลมหายใจก่อน พอนั่งสมาธิอย่างถูกต้องเรานั่งคอตั้งหลังตรงนะหรือใครจะเอนก็เอนแบบคอตั้งหลังตรงเนี่ยนะ แล้วรู้ลมหายใจไปเรื่อยๆในที่สุดแล้วมันกลายเป็นความเคยชินของจิตที่จะเห็น ลมหายใจควบคู่กับท่านั่งท่านอนท่ายืนท่าเดิน โดยที่ไม่ต้องฝืนบังคับ นะขอแค่มันมีสติ ที่มีกำลังมากขึ้นเรื่อยๆมันมีสมาธิ ในแบบที่จะรู้ลมอย่างเดียวนะอ่าแล้วก็พอรู้ลมอย่างเดียวได้เนี่ยมันกลายเป็น ลุกลามงอกเงยนะมาว่าอิริยาบถปัจจุบันเป็นยังไงอยู่นะแล้วที่เป็นอิริยาบถแบบนี้มีความสบายทั่วเนื้อทั่วตัวหรือว่ามีความอึดอัดที่ส่วนใดมัน เป็นอัตโนมัติเกือบจะอัตโนมัติทั้งหมดอยู่แล้วแค่เรา ไปขยี้มันนะด้วยสตินะในแต่ละขณะในชีวิตประจำวันหรือในระหว่างทำสมาธิเดินจงกรมก็ตาม สภาวะ ที่กำลังปรากฏนะว่าหายใจเข้าหายใจออกในท่าทางของ กาย นี้เนี่ยมันปรากฏแน่ๆในที่สุดนะมันปรากฏเองมันปรากฏเป็นอัตโนมัติไม่ต้องฝืน นะ ก็ อยากให้ฝึกอานาปานสติอย่างเข้าใจนะครับย้ำอีกทีหนึ่งเริ่มต้นขึ้นมา นั่งคอนั่งคอตั้งหลังตรงนะแล้วก็เห็นว่ากายนี้เป็นที่ตั้งของลมหายใจเข้าออกอยู่ ในที่สุดมันพามาถึงจุดที่เห็นทั้งลมและกาย ควบคู่กันแน่นอนนะแล้ว ระหว่างวันจะสังเกตด้วยก็ได้ อย่างเช่น คุณนั่งประชุมอยู่คุณนั่งคุยกับคนคนอื่นอยู่นะคุยจนเกิดสมาธิคือตั้งใจที่จะเอา topic นั้นๆเนี่ยมาเป็นวิตกะเป็นวิจาระนะครับแล้วก็พอเป็นสมาธิถึงจุดหนึ่งเนี่ย แค่เรา ระลึกถึงนะว่า ขณะนี้กำลังนั่งอยู่ในท่าทางไหนกำลังยืนคุยอยู่ในท่าทางไหน มันจะมีทั้งลมหายใจ ทั้งสภาวะทางกาย ปรากฏขึ้นพร้อมกันไปเอง เพราะว่าสมาธิของเราเนี่ยที่ฝึกมาฝึกมาในแนวที่จะรู้ลมหายใจควบคู่ไปกับกายตั้งแต่แรกแล้วพอมันมีสมาธิจาก เรื่องอื่นในชีวิตประจำวันมามันก็กลายเป็นสมาธิที่กลับเข้ามาหาลมหายใจและสภาวะทางกายเองโดยไม่ต้องฝืนบังคับนะครับ